โอ้ท่อใหญ่ ออกควัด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  น้ำก็โดดฝนก็มานะ อู้ยฝนมามืดเลย มารอบด้านเลย ตอนนี้บ่อน้ำล้นหมดนะฮะน้ำเต็มนะฮะล้นหมดเลยนะครับ ต้องดูดออกกันนะ โอ้ยลงเยอะฟอดฟอดฟอดเป้ง ท่อใหญ่ท่อใหญ่ ท่อหน้าสิบสอง หรือก็เรียกว่าท่อพญานาค บ่อนู้นแห้งแล้วนะบ่อนู้นแห้งแล้วไปก็บ่อนี้อีก ต้องดูดออกกันเยอะนะครับเพราะว่านู่นน่ะมาอีกแล้ว เห็นไหมมาอีกแล้ว มารอบเลย อะไรอะไรก็นะฮะไม่ไม่เท่าธรรมชาติเลยนะ โดนตักแตกตอกแตกตอกแตกมานู่นน่ะมาอีกแล้วน่ะตอกแตกตอกแตกตอกแตกมานู่น ต้องใช้รถรถไถนะรถไถลาก งั้นไม่ไหวนะเข็นไม่ไหวนะฮะ ตอกแตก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 มาแล้ว นะเพื่อเอามาลากนะฮะ ตอกแตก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 นะฮะ เครื่องนี้รุ่นนี้หายากนะฮะหายากรุ่นนี้นะฮะต้อง ต้องไปหาซื้อต่างประเทศเลยนะฮะรุ่นนี้ <laughs> นะหายากรุ่นนี้นะครับ เออรุ่นนี้หายากนะเนี่ยนะฮะ ต่อหางมาด้วยไงนะฮะ ต่อหางมาแล้วก็ นะฮะโอ้สมบูรณ์สมบัติน่าดูเลยนะฮะเครื่องเครื่องนี้นะฮะดูดูแล้ว นะฮะเอาไปลากนะเอาลากท่อตัวนู้นนะ นะครับเพราะว่า เข็นไม่ไหวนะครับเพราะท่อมันหนัก นะฮะท่อหนักแล้วก็ เวลา ตกลงตกหลุมนะโอ้โห ไม่ต้องกลัวเลย ขึ้นยากด้วยสินะฮะ เลยอาศัยเครื่องตัวนี้แหละลากเอานะครับอาศัยเครื่องตัวนี้แหละ สมัยก่อนนะสมัยก่อนเขาใช้อย่างนี้กันเนาะนะฮะ แต่บางแต่บางอ่าแต่บางเจ้านะนะเขาจะ เขาจะอ่าเขาทำเหมือนรถอะนะฮะสามารถต่อ ต่อเป็นพวงมาลัยนั่งขับได้เลยนะฮะเวลานั่นนะฮะ นะฮะ นั่งขับได้เลย นะฮะถ้าท่อใหญ่ๆนะ ที่เราเห็นเห็นกันนะนะ นะครับ โอเคครับมามืดเลยเนาะ นะฮะมืดตึ๊บมืดตึ๊บมืดรอบเลยนะครับ ถึงว่าตกมันถึงวันที่สิบแต่วันที่สิบ มันก็คงเยอะกว่านั้นนั่นแหละเนาะพูดถึงนะเนาะนะครับ โอเคนะครับโอเคจ้ะ